งเท่านั้นครับที่อยู่บนเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ถ้าต้องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้จุดทั้ง 4 จุด จาก 24 จุดนี้เป็นจุดยอดจะได้รูปสี่เหลี่ยมที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่รูป นะครับ หมายเหตุครับรูปครึ่งวงกลม หมายถึงส่วนของครึ่งวงกลมอ่าฮะโอเค ก็หากน้องคนไหนนะครับเคยทำโจทย์ลักษณะแบบนี้มานะครับ ก็ น่าจะรู้เลยนะครับว่าการวาดรูปเนี่ยมันสำคัญนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมองภาพออกนะเราสามารถที่จะ คิดนะครับหรือหาคำตอบได้ค่อนข้างเร็วนะครับ อ่ะมาลองดูกันนะครับ สมมุตินะพี่วาดรูปครึ่งวงกลมขึ้นมาครับ โอเคก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ โอเคพี่ว่าพี่น่าจะต้อง ใช้การ ปึ๊บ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 อ่ะ เพื่อความสวยงามไหม <laughs> นี่นะครับครึ่งวงกลมที่แสนสวยงามนะครับของพี่ โอเคไหมครับ โอเคเนาะอ่ะโอเคสมมุติว่าพี่เนี่ยมีครึ่งวงกลมรูปนี้นะครับแล้วก็มีจุดสีเขียวใช่ไหมจุดสีเขียวนะครับที่ ไม่ได้อยู่บนเส้นผ่านศูนย์กลาง4จุดนะครับแล้วก็สีแดงเนี่ย20จุดซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากงั้นพี่ขออนุญาตแบบเขียนจุดๆๆนะครับเพื่อข้ามไปนะ ครับเราก็จะบอกว่าอันเนี้ยมี20จุดนะครับมี20จุด เนี่ยครับโจทย์เขาให้มาแค่นี้เลยนะเราก็ถามว่าเราจะสร้างรูป สี่เหลี่ยมได้กี่รูปนะครับ แน่นอนครับน้องโจทย์ลักษณะแบบนี้ต้องแยกเคสแน่นอนครับ หนึ่งเลยเนี่ยใครบอกว่าเฮ้ยพี่24เลือกมา4จุดเลยได้ไหมนะครับคือการเกิดสี่เหลี่ยมเราจะต้องเลือกมา4จุดใช่ไหมหลายคนตอบเลยครับพี่24เลือก4ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เพราะว่าสมมติว่าไอ้4จุดที่น้องเลือกมันเป็นสีแดงทั้งหมด มันจะเป็นเส้นตรงครับมันจะเป็นเส้นตรงมันก็จะไม่เกิดสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นโอเคไหมครับดังนั้นครับ โน้ตครับโน้ตเลยครับว่าไอ้เรื่องแบบนี้ครับ ดูเงื่อนไขการเลือกดีๆครับดูเงื่อนไข การเลือกจุดดีๆครับการเลือกดีๆครับ โอเคไหมดูเงื่อนไขของการเลือกให้มันดีๆครับว่าเงื่อนไขไหนเลือกไม่ได้เช่นจุดทั้งหมดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับหรืออาจจะเป็น จุด3จุดเนี่ยอยู่บนเส้นตรงเดียวกันแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ มันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมเลยนะครับถ้าไอ้จุด3จุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันแบบนี้ก็ไม่นับ โอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องแยกเคสดีๆอ่ะมาเริ่มเลยนะครับเคสแรกครับเคสแรกแน่นอนครับพี่สังเกตเห็นแล้วสีเขียวเนี่ยไม่ได้อยู่ใน ใน เส้นตรงนะครับสีเขียวไม่ได้อยู่เส้นตรงดังนั้นพี่ก็บอกเลยครับว่าเคสแรกจะเลือกสีเขียวนะครับจะเลือกสีเขียว นะครับซึ่งแน่นอนแหละมันได้แค่1แบบใช่ไหมนะครับคือรูปนี้เนาะที่พี่กำลังวาดอยู่นะครับก็คือสีเขียวเนี่ยมี4จุดนะครับ เราอาจจะบอกว่า เขียว 4ครับ ขอ4แล้วกันนะขอ4ขอ4ครับ เราก็จะได้ว่ามันก็คือ4เลือกด้วย4นะครับ4เลือกด้วย4ก็จะได้1วิธีนะครับอ่ะไปเคสที่2กันเคสที่2พี่บอกว่า เขียว3แดง1ได้ไหมได้เนาะ นะครับเช่นอาจจะเป็นรูปนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเขียว3แดง1ได้หมดนะครับเพราะว่าเขียวเนี่ยยังไงมันไม่ เขียวเนี่ยไม่ได้อยู่ในระนาบเส้นตรงเดียวกันเหมือนกับแดงนะครับดังนั้นเราสามารถที่จะทำได้เนาะเขียว3แดง1นะครับเขียว3แดง1ก็จะได้ออกมาเป็น เขียว3แดง1นะครับก็เลือกเขียวก่อนนะ4เลือก3แดงเนี่ยมี20เลือกมา1นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ4เลือก3เนี่ยได้4นะแล้วก็คูณด้วย20ก็จะได้80นะครับ อ่ะเคสที่3ครับเคสที่3ครับ นะเคสที่3ครับก็เขียว2แดง2ครับเขียว2แดง2ครับ เขียว2แดง2เนี่ยมาจากไหนครับเขียว2แดง2ก็จะมาจาก เช่นรูปนี้ครับมันสามารถเลือกได้ครับถ้าแดงเนี่ยเลือกแค่2จุดยังไงมันก็ได้นะครับแต่ถ้าแดงเนี่ยเลือกไป3จุดเหมือนที่พี่วาดให้น้องดูตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันก็จะไม่ มันก็จะอยู่ในเส้นตรงเดียวกันมากเกินไปนะครับดังนั้นถ้าแดง2เนี่ยเรายังสามารถเลือกได้อยู่นะครับเช่นรูปนี้เป็นต้น โอเคไหมครับดังนั้นครับเขียว2ก็คือเขียวเนี่ยมี4เนาะเลือกมา2แล้วก็แดง2ก็คือ20เลือกมา2นะครับก็เราก็จะได้เป็น4เลือก2ได้เท่าไหร่นะได้6ใช่ปะนะครับได้6คูณด้วย20นะครับก็จะเป็น20อ่ะโอเคงั้นขออนุญาตคิดให้น้องดูเลยนะครับมันก็คือ4 fac ครับส่วนด้วย เท่าไหร่2 fac 2 fac ใช่ไหมครับ คูณด้วย20 fac ครับส่วนด้วย2 fac แล้วก็คูณด้วย18 factorial นะครับ <coughs> ซึ่งแน่นอนครับว่า ก้อนแรกสุดเนี่ยพี่คิดจนจำได้แล้วนะครับมันก็จะได้6ใช่ไหมคูณด้วยก้อนที่2ครับเราอาจจะแตกมันออกมาเป็น20คูณ19แล้วก็ไปคาไว้ที่18 fac นะครับแล้วก็ส่วนด้วย2แบบนี้นะครับ คูณ18 fac เนาะอันนี้ก็ตัดได้นะครับดังนั้นเราก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 1,140 วิธีครับ โอเคไหม นะครับ ดังนั้นคำตอบรวมครับนะคำตอบรวมครับ answer ครับ answer ก็คือจำนวนรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดที่เราสามารถสร้างได้นะครับ ก็คือเป็นก้อนสีเขียวครับที่พี่ทำการไฮไลท์นั่นเองนะครับ ก็จับมันมารวมกันทั้งหมดครับ โอเคไหมนะครับ จับมันมารวมกันทั้งหมด เราก็จะได้ 1 บวกด้วย 80 ครับ แล้วก็บวกด้วย 1140 ครับ ก็จะได้คำตอบเป็น 1221 รูปนั่นเองนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ตอบได้เลยเนาะ 1221